สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีกันยามบ่ายอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ ไปช่วยงานบุญบ้านเพื่อนมาเนาะค่ะ กำลังพากันมาหาตัดบอนจ้ะ ตัดบอนไปแกง ใส่เนื้อหมู แกงบอนใส่หมู มามนป่า เต้เพิ่นกระมนมาป่านเพิ่นหูจักทางเนาะ เพราะว่าจะพาออกไปทางผูมันจังบ่ได้โฮง
จักแล้ว มันมองเลยสุดป่องกันนะแล้วนะ
เพิ่นพามาทางนี้เขาก็เลยมานำ มาเลาะทุ่งนาหาตัดบอนค่ะ เห็นบ่มีมะอันนี้เดสเปกมัน มันบอนนี่บะ บอนหรืออย่างนี้ งามงามได้นี่นะ
เออสิแม่น
แม่นนี่บะ
ก็ที่เข้าทางเลยล่ะคือหกแผล
อันตรงนี้บะ
ลงไปนี่ก่อนแล้วจากลัด
ลงไปบ้านเขาตัดใบเตยนะเป๊ก
อ้อมทางผู้บ่
บ้านเขาตัดใบเตยนะลงไปได้อยู่เด้
อ้อมอ้อมไปพูนบ่
แม่น เดี๋ยวขากลับขึ้นไปทางเฮือนจังลงไปตัดก็ได้
แล้วมันไอออกกล้องนะไม่ได้นอนสามคืนแล้วโซมปั่นเผยเลยเนี่ย ไม่ได้นอนสามคืนแล้ว
<laughs> จะมาตัดเอาบอนเนาะจ้ะ ตัดบอนไปแกงใส่หมู
เอาไปนี่ปะ พาโขข้ามมันก็ให้ หน่อยนั่น ว่าสิไม่ลงก็ได้ลงแล้วมีตก หน่อยนำก็ได้ไม่ได้ เอามาสองอันคือเนาะเดี๋ยวแล้ว
พ่ออยู่บัดเอาอยู่นี่กับอันอยู่ตรงนั้นนะ
ก็เบิ่งซะก่อนแหนมาเฮาแล้ว
เอาอย่าหาวแม่ล่ะมาตัดบอล ตัดเอารถ โอ้โอ้หาย
เนี่ยไปมาคนเฮาเนี่ย ต้นหัวกับมากิน
โอ้โอ้โอ้ยสะพานก็ได้ สะพาน หางค่ะ สะพานข้ามออกไปทุ่งนา เดี๋ยวตัดบอนซอยหมูก่อนนะจ๊ะ นี่เอากอใหญ่ๆนี่ก่อน
อู้น้ำไหล
โอ้ยน้ำไว้ บอนจ้ะพี่น้องเคยกินบ่คะ แกงบอนเนาะจ้าแกงบอนใส่หมู เขาแกงใส่หอยนำได้เนาะแม่นบะแกงใส่หอยได้อยู่บะ
ได้ อีหมูอะไรนะแกงหอย
บะ ลงได้บ่ โอ้โอ้โอ้
บนขึ้นลายเนาะมาเป็นสองสามก้อน
อ่าแต่ว่ามันกะมันกะต้นงามได้ละเป๊กเพิ่นจะลงได้บ่นี่
โอ้โหสูงนิดแล้วลงทั้งพุ้นอ้อมมาทั้งพุ้นเลย
นี่นี่ลงนี่เดี๋ยวสะลงนี่ตรงนี้ ได้บ่
โอ้ที่ตม
เอาขี้ตมพะนะ
อืมที่ตมเอาละเอาไม่ได้แล้วที่ตม ที่ตมมันห้องน้ำนี่แหละ
ก็เลย
แต่ของมันงาม
อ๋อ
เวลาอ้อมมือ
บะอ้อมมือไปทางมือบะไปสะ
อ้อมอ้อมพุ้น ลงพุ้น
เอาไปทางโทงหุ่นนะ
เออ
กลับไปทางทงนาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ลงบ่ได้จ้ะ คลองมันเป็นคลองลึก
จะได้พวกแกงอยู่บ่สู
บ่แม่นแม่มันลงบ่ได้ <laughs> ลงบ่ได้จะพากันออกลงไปทางทงนาผู้
เห็นหลายอยู่คนไปตัด มันลงอันนั้นมันยื่นอ้อมไปพุ่นเลย
เฮากลับเฮากลับอันขึ้นมาทางทงนาแล้วก็ลงไปในไกลกว่าเนาะเป๊ก
เอาคือว่าสิพาไปมองนี้ มันมันว่าถ้าพูดว่าง่ายนะ
ทางนั้นมันหกเนาะ เอาเป๊กเพิ่นเมื่อยบ่ <laughs> อย่างสำนีรู้สึกว่าหอบละ จริงทั้งนี้มันก็มีอยู่เด้ ป้าดอีหยังนี่ควายหนูบะ หมาควัดควายหนูบะ
มาเป็นหมาไฟหมาเลย
ควายม้าบะ ควายม้า นี่แม่นควายหนูเนาะ
ฮะ
นี่เป๊กลงทางนี้
เออ เบิ่งที่ลงง่ายดิมาเบิ่งโอเคโอเคลง
ได้ปะ
ที่เลยเนาะแต่งก็กินเฮ้อมาเอาบอลนี่เนาะ
จักเป็นผู้เลอ ลองได้อยู่มันวะ โอ้ยต้นบอนแบบงามๆเนาะ เอาไปแล้วอันได้ปอกวะนี่
ปอก
เขาเห็นอันไม่แดงเราปอกอันเราเห็ดแกงมือนะเราไม่ได้ปอกเด็กเราเราตัดแล้วเราก็เอาไปต้มเลย
บอก ได้ละมันจะตีปอก
ปอกกับพนักงานปอกหลายอยู่ดอก <laughs>
แกงก็จะไปแกงตอนเด้ออาจจะเป็นที่อื่นด้วย
เอาฟังทางนี้มันบ่ได้เป็นขี้ตมปะสะเป้ง
บอ มันแห้งเหรอ เพราะสูงเป็นเสียมากเลย
โอ้ยงามแท้เนาะ คักแท้ เขาเห็นที่แรกเขาคิดว่าว่าแม่นบอนเด้มันงามหลาย งามงาม ตัดบอนได้กระสอบหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง บอนไปแกงจ้า
ลืมกัน เออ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 
หัวคิดลงคลองซะละเนาะ
ระวังคันนะตุ้ยแขน ระวัง
งามงามเนาะอยู่ตรงนี้ ปัดบะ เดี๋ยวก็จะเอาบอนไป ปอกเปลือกเนาะค่ะบัดทีนี้ไป ปอก อันนี้ละปอกเปลือก <laughs> เปลือกนั่นละเนาะ
เดี๋ยวถือเอง
มาสามีดนะ โอ้ยหนาม เสร็จเรียบร้อยจ้า ตัดบอนได้กระสอบหนึ่งนะจ๊ะ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นแกงใส่หมู อาหารอีสานบ้านๆเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเรียกร้องมาก็เลยพากันมาตัดบอนไปแกงจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กะ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวจะไป บ้านงานไปบ้านเพื่อนไปช่วยงานก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามา กดติดตามกดไลค์ รับชมช่องให้เป็นกำลังใจหนิงนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นักบะ